สวสองร้อยห้าสิบคนผมเชื่อเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไปดูข่าววงในวงนอกแล้วดูพฤติกรรม นะดูพฤติกรรมดูสันดานของคนเหล่านี้มันชัดอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปรอสิบเดือนหรอกจบแล้วดูจากพฤติกรรมที่เขาแสดงออกในฐานะที่ผมเป็นทนายนะ จะดูสันดานคนเนี่ยดูจากพฤติกรรม นะหลักกฎหมายมาตราห้าสิบเก้าเขาบอกว่าจะดูเจตนาให้ดูจากพฤติการในการกระทำความผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบเก้า ในใจเราไม่รู้หรอกแต่ดูจากสันดานดูจากการกระทำที่แสดงออกมาเนี่ยมันชัด จบแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันที่สิบหรือสิบสามอะไรที่เขาจะเลือกวันที่อะไรเนี่ย สิบสิงหาหรืออะไรอ่ะจบ นี่ความความจริงวันนี้ผมได้รับเชิญจากสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่เดี๋ยวจะไปเตรียมจะไปเป็น commentator นั่งสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะก็ยกเลิกไปเพราะว่าเขาไม่มีการ
ไม่มีประชุมอืม
โหวตนายก
ค่ะก็คือก็คือ
จบแล้วพฤติการเนี่ย
ก็คือจะบอกว่าที่หลายคนเขาบอกว่ารอสิบเดือนได้แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่อาจจะไม่ได้รอเลย
ไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอกเพราะทุกคนก็กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะเป็นทั้งนั้นแหละ บางคนก็ขอเป็นก่อนตาย นะอายุมากแล้วเดินก็ไม่ค่อยไหวแต่อยากเป็นก่อนตายบางคนนะลุงบางคน ลุงบางคนก็อยากจะกลับบ้านแบบไม่ต้องติดคุก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษากฎหมายเขาเรียกว่ามีข้อตกลงพิเศษต่างตอบแทนนี่ภาษากฎหมายเนี่ยผมพูดในฐานะนักกฎหมายมีข้อตกลงพิเศษต่างตอบแทน ลุงคนหนึ่งอยากกลับบ้านแต่ไม่อยากติดคุกมีสามคดีหรือติดคุกสักวันสองวันแล้วก็ได้รับการลด พักอภัยโทษ ตกลงกันได้ก็จบก็แค่นั้นเองอันนี้ลุงคนแรก นะซึ่งมีข่าวลือว่าเป็นเจ้าของพรรคอันนี้ลุงคนแรกนะนะครับส่วนลุงอีกคนหนึ่งก่อนตายขอเป็นนายก จะได้มีรูปมีภาพอยู่ในทำเนียบรัฐบาลก่อนตายเพราะฉะนั้นเมื่อสองลุงมาชนกันก็จบนะ เรียบร้อย ก็คือวันที่สิบสิงหาเนี่ยโหวตนายกมันก็ได้อยู่แล้วนายก อาจจะเป็นลุงคนหนึ่งที่ ขาแข้งไม่ค่อยดีหรืออาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นนอมินีของเจ้าของพรรคก็ได้ก็แค่นั้นมันมันเดาไม่ยากไม่เห็นต้องไปไปดูข้อมูลวงในดูจากสันดานดูจากการกระทำการกระทำก็รู้แล้ว